อาจัดไปไผการงานติดขัด
ลื่นออก การเงินการงานลื่นออกลื่นเข้า
ลื่นเขา
ว่ามันลื่นออกอ๋อ
ไปเรื่อยแฮ่งลื่นออกเลย
การเงินการงานลื่นออกว่าติ
เด้อ
<laughs>
เป็นจั่งใดทางอ้ายเคยมาเรื่อยอยู่บ่หาเพิ่น
ไอ้ บ่เทื่อแรกเด้
ครั้งแรก ดีแล้วฝันได้ลูกฝรั่ง
ไผว่า ไผว่า เขาเอิ้นว่าเสีย
ฮะ เอาว่าดอกสะนวน
สำ สำหรับข้อย แต่คนอื่นบ่รู้
บ่
แม่น
แต่เก่าคือสิดีแท้เนาะพี่น้องได้ลูกฝรั่งว่ะสะนวนฝันได้ลูกฝรั่ง
ดี
อืมบ่อยาก
กันที่ชีนี่เด้
บ่อยากดีปานใด
ทางผ่านยากอุ้มอ่อนน้อยลอยน้ำผ่านไป ได้หากได้เดินผ่านโดยดีชัดตูใดบ่มาขวางหนา ด้วยเดชกล้าชินถ้ำน้ำเชื่อมชีแจมเจ้าไปได้ก็ปลอดภัยแท้แล้วใครจกได้กันที่ชีบูชาวาสนาของ
อืม
ข้อยบ่เอามันหลายโพดเอาไว้ใหม่
เจ้าโบตางคือตัวอย่างพระเวสสันดรทางนครเดินทางลำบากแต่ว่าเจ้าทุกข์จำยากเจ้าก็ได้ดีเจ้าไปหาเพียงได้หมด
โอ้โอ้สา
เออดีแหละ
ธุ
เอาถูกความอยากได้ตัวเอง
อืมก็ไปหาเนาะ
เออ
ก็โอ้ยดีเด้ออ่าลองเบิ่งบัดนี้
กันที่เก้านั่งมาที่เสาโฉ
โอ้ย
เลขหกนี่ชาตาอยู่ยากแต่หากพ่อพันได้นี้พ้นโทษกรรม
โอ้ย
เป็นดังเรื่องพามแก่เดินไพ่ไปสู่เขาวงกตยากแค้นแสนชัน
บ่ตอบเพิ่นบ่ได้
ไปเกือบตาย โอ้ใจเราเก่งได้
ไปได้ก็เกือบตาย
ขาคนก็ได้เลยละใจเราปานนั้นได้ใจ
โอ้
โอ
กล้า
ย
เอาอันนี้ละบ่ใจสู้
้ โอ้ใจ
แสดง
เออ
สูง
สู้ได้อ้ายแต่อย่าไปคิดใจค่ะคนเลยย้านได้ตอนนี้เนาะ
ใจสู้ใจอดใจเพียรอันนี้ คันเราไปทางใดกับ
บ่ใจแข็งอะนะเนาะแม่เนาะ
โอ้ยไปอยากบอกนี่ได้ก็
เออ
อ่า ความหมายว่าใจแข็ง
เว้านะเราบ่ได้พังจังนี้
อืม เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาอยู่ด้านหลังกันอยู่วัดพี่น้องเลยโดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะปาลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเอามื้อนี้เปิดภาพขึ้นมาก็พบเจอกันอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะอยู่วัดพระธาตุอีห้างก็คือมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบุญฮ้อนยอดเกี้ยวเนาะได้มาอ่าทำบุญอยู่วัดพระธาตุอีห้างแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนอื่นคือมื้อนี้ทางสาวมุกดามากับอ้ายใหญ่ใจดีเนาะพอดีทางอ้ายเพิ่นนี่ก็อ่าได้มาทำบุญร่วมกันพี่น้องเนาะอ่าพาอ้ายเพิ่นมาทำบุญครั้งแรกพี่น้องเอ้ยอยู่วัดพระธาตุอีห้างทางอ้ายเพิ่นนี่ก็เป็นคนทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นแหละเพิ่นเดินทางมาจากฝั่งไทยแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็โอ้ทางอ้ายเพิ่นก็มาเยี่ยมมาอ่ามายามเนาะพี่น้องก็ดีมุกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยก็เลยมื้อนี้สิพาอ้ายเพิ่นมาขอพรเนาะพี่น้องเนาะทำบุญความสะอาดตักบาตรร่วมกันคือเพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะโดย อ่ะพาอ้ายเพิ่นมาทำบุญพี่น้องเอ้ย
หลายรอบแล้วยังมีเมียอยู่
อ่ะสบายดีเด้อทางสาวไลเด้อเด้อทางสาวนวลเด้อสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ เด้อโห พิเศษเนาะ อ้ายเฮายังเพิ่นปล่อยเอียนบ่หรือปล่อยเต่า
เจ้าเต่า
เอาเต่าติ
เต่า
อ๋อ อายุมั่นขวัญยืนเด้อปล่อยเต่า
เพิ่นปล่อยซ่าแต่ว่าคือเว้าแน่เนาะ
อืม
ก็
ปล่อยเตาอ่ะ
ดี ปล่อยเต่าแล้วมีมีหยังดีแน่
เพิ่นว่า ให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืน
เอา
ปล่อยเอียนการเงินการงานราบรื่น
โอ้
ซานใครอยากได้เงินได้ทอง
เฮ้ยกะเอาเอาการเงินการงานเฮานี่เป็นหยังนี่
แน่
เท่าใดน่ะเอียนน่ะเอ้ย
เอียนน่ะเก้าตัวละแสนหนึ่งเลย
อ๋อ
เต้าน่ะแสนห้า
โอ
โอ้เอาให้อ้ายเราปล่อย
้ อืม แต่ อืม อาจัดไปไผการงานติดขัด
ลื่นออก การเงินการงานลื่นออกลื่นเข้า
ลื่นเขา
ว่ามันลื่นออก อ๋อ
ไปเรื่อยแฮ่งลื่นออกเลย
<laughs> การเงินการงานลื่นออกว่าติ
เด้อ
<laughs> เอาให้เอาคู่ไปนับเลยบ่
เอาไปเลยบ่ เอาตัวเดียวที่อ้ายบ่แม่นคู่บ่
เอาบ่เอื้อยนี่
ตัว
เพิ่นสิเอาบ่คำปอย อันอันตัวเดียวว่าเต่านะ
จักแล้วเพิ่นว่าจั่งใด
ตัวเดียวแสนห้า
อืม
โอ้สองตัวสามแสน
ยัง
คือว่าตัวละแสนว่า
อ่าตัวละแสน
โอ้ ไปถือเบิดคู่เลยอะ
ไป
โอ้
เต่านั่นแสนห้า
ตัวเป็นคู่เด้ซะ
ปล่อยแล้วเอียนปล่อยแล้ว
เป็นคู่นะกระซังสองแสน
โอ้
ไปปะ
อ่ะป้าๆบัด
ไป
ให้อ้าย
บ่อ้ายเพนเอาก็พอแล้ว
อ่ะอ้ายเพิ่นคุ้มเบิดแล้วล่ะ
แนวต้ม
เฮาไปตามหลัง
ปล่อย
เพิ่นเพิ่นคุ้มบารมีบ่เด้
เขาซื้อไปไม่ใช่เขาซื้อไปต้ม
โอ้ย อ้ายก็บ่เห็นซะเห็นภาพหม้อต้ม
เออ ไม่เขาซื้อไปต้ม เรามันเป็นสัตว์ที่อายุยืนเป็นว่า
โอ้ <laughs> เด้อ อ๋อคนมาหลายเนาะแม่เนาะ
มันที่
โอ้ วันพักวันผ่อนเนาะ
ตัวละแสนห้า
พี่น้องตอนนี้กำลังสิเข้าท่า ลืมดอกไม้ ดอกไม้ก็งามๆพี่น้องเนาะงามคือคนเลย แต่จะได้ทางอ้ายเคยมาเรื่อยอยู่บ่หาเพิ่น
บ่เทื่อแรกเดะนี่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่
ผ่านไป
เอาบุญฮอดยอดเทิงซะเนาะ
เข้ามา มันยอดเที่ยวได้มากับ
ได้มาฮอดมาเทิงเพิ่น
ทีมงานไทเฮาบ่
โดย
ไทเฮากับบุญยอดยอดเที่ยวได้มากับอ้ายเพิ่น
<laughs> เพิ่นลากมาบ่
ต่างคนต่างมีบ่
ให้บูชาธูปไหม
อ่า เอาเอาเอาถูกก่อนเด้ออ้าย
ต่างคนต่างมี
บูชาธูปก่อนบ่
หรือพาอ้ายเพิ่นไปเป่าปล่อยเอียนก่อนบ่
ไปฟัง
<laughs> เออเดี๋ยวพาอ้ายเพิ่นไปปล่อยเอียนก่อนก็ได้ไป
เอ้า อันปล่อยเต้าก็ต้องสูตรก่อนบ่แม่นบ่
บ่เอากลับ เอาอันนี้ก็บูชาก่อนก็ได้ดิ บ่
ฮะ
บ่เป็นหยัง
เอาเฮาเฮาไปปล่อยแล้วก็จังมาขอ
คือวันอะไร
บ่ยากดอก
พรสินะ
อืม
ปล่อยก็
ไป
จับโยน
ไปสไป
ใช้ใบด้วยซะ
ลงน้ำโลด
ใบหยัง
เอาใบที่เพิ่นให้เฮาเฮ็ดขอพรเฮาหยังหั้นนะ
มีบ่
บ่
โอ้ยบ่ได้ขอยากดอก
น้ำปลาเฮาแหละมีแต่ว่า
มาปล่อยเราจมออกเท่านั้นแหละ
อธิษฐานเนาะ
เฮาจมเอา <laughs> ให้กูจมมุนเนาะ
แต่มันสิได้มันก็สิได้จั่งซี้
อืม
เออเอาเอาเอา
ไปไปทางพี่ไอ้พี่พี่พี่
อยู่ที่
นะ
ทางห้องพี่
น้องอยู่นอกคุณหา
อาจจะพาอ้ายเพิ่นไปปล่อยเอียนก่อนแล้วก็
นี่บ่อันรูปเคยมาสินี่บ่
โดย
ไปข้างหน้าพวก ย่างไปเรื่อยๆสิมีน้อง
เดี๋ยวให้เพิ่นไปสูตรมันพี่พี่นะโอเคเดี๋ยวเราไปสูตรก่อนเลย
อะไรอ้ายเราบัดปล่อยรถ
ปล่อยเลยเดี๋ยวสูตรก่อนก็ได้ อืม ว่าเราปล่อยสัตว์สาว่าสิ่งต้องให้เพิ่นอะไรกันนะ
โอ้ยเยอะทางตีนนะเต่า
ปอ
นั่นแหละล่ะ
เรียกน้องน้ำไป
พูดละ
เดี๋ยวอันยายันยาเพิ่นบ่อยู่ทำจ้ะมีสมอยแต่เก่าสิมีคนพาขึ้น
อย่าอย่า
เอามีแต่อ้ายเพิ่นจมเองเลยซะนะ
เคยอยู่ดอก
อธิษฐานเองรู้
จมมุนเองเลย
อ้ายเราเคยผ่านมาแล้วอันนี้น่ะเนาะ
<laughs>
โอ้ยมันอิหยังดอกปล่อย
อืม อ้ายเพิ่นเคยผ่านมาแล้วประสบการณ์
มาสามคนพี่น้องเนาะสี่ทางเสเพอรถทางอ้ายใหญ่ใจดีเฮา อืมปลาคือสิหลายเนาะกินจนคาว
แม่นเพราะว่า
อืม
ล่าสุดคนทำบุญนะมาปล่อยมาหยังเด้
อืม หากน้องเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืมบ่บ่ซ้ำอยู่อันนี้
พระธาตุโพนพระธาตุโพนนี่โอ้ย
ถ้าโพใหญ่
ฮอดย้านนะ
โอ้เด้หมู่มัน
โบว่าจะเห็นแล้วบ่
โอ้ไป
เป็นอะไร
อ้าตาย
เน่า
ฮะอ้าปลาตาย
เนาะ
อ่า
น้ำ
น้ำมันเปื้อนบ่ฮะ
บ่น้ำเสีย
น้ำเปื้อนน้ำหยังเนาะ
พุ่นเด้หมู่มัน
ผู้บอลสะอาดผู้ทางไอ้ผู้เคย
ทางคันใดบ่
ผู้คันใด
อืมตายได้พี่น้องเลยพุ เนาะน้ำมันอยากเปื้อนแหน่หน่อยนึง
อธิษฐานหลังๆเด้อ <laughs> น้องพี่ก็สิได้เห็นยินเด้
อืม นะคะก็อันได้บุญนำเพิ่นหั้นแหละเนาะพาเพิ่นมา
อืม อนุโมทนา
อ้าวงามทุกคน
งามมาบ่นี้โอ้
เจ๊เด้
ดีใจเลยมีคนชมงามยันโอ้ย
บ่
อืม
ขี้ร้ายแท้ว่ะ
บ่อ้าวงามก็ว่างามเลยเนาะโอ้
โอ้งามงามเนาะ เออ
ไปซะงามแล้วก็ไป
ไปไป คนเข้ามาเที่ยว
งามแล้วก็ไป
ทำบุญต่อ
อยู่
อืม
พระธาตุอีหางเด้อทุกคนเลยเนาะ
อืม
ฝันฝันว่าได้ลูกฝรั่งเนาะเมื่อคืนคือบ่อยากดีปานใดได้ฝันลูกฝรั่ง
โอ้ ดีแล้วฝันในรูปฝรั่ง
ไผว่า ไผว่าเขาเอิ้นว่าเสีย
ฮะ เอาว่าดอกสนวน
สำสำหรับข้อยแต่คนอื่นบ่รู้
บ่
แม่น
แต่เก่าคือสิดีแท้เนาะพี่น้องได้ลูกฝรั่งว่ะสนวนฝันได้ลูกฝรั่ง
เออฝันได้ลูกฝรั่งสองคนแต่ว่าแม่หญิง
บ่
แต่ก็
ข่อยบัด
แต่ก็บ่ใหญ่หั้นนะพอดีแบบกลางๆประมาณห้าหกปีนี่แหละ
บ่ อืม เดฟ
แต่สร้างพันธุ์สร้างพันธุ์
ฝรั่ง <laughs> อ่าตอนนี้ก็คือปล่อยเตาแล้วเรียบร้อยเราก็สิได้พากันเนาะไปอ่าบูชาเอาธูปไปจุดขอพรพี่น้องเอ้ยโดย
เอฟ ซีฝั่งไทยบ่นะครบถามเพิ่นเด้อพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมา
อ่ะถือว่า คืออยู่ได้ เนาะ อ่าผู้คนมาหลายเด้อพู้นน่ะโอ้เพิ่นแต่งตัวก็ผู้งามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นชาวเวียด
โดย มีแต่เราน่ะแต่งตัวบ่อยากงามสาวนวลงามผู้เดียว
เดียว
ใส่สิ้น ใส่เสื้อ ไปเดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อนเอาธูปก่อน
น้ำส้ม
หายเดียว
ผู้คนก็ถือว่าหลาย
ที่เราลึกไว้เลยนะ แม่เป็นคนคล่องแล้ว
เออสบายดีเด้อแม่เด้อทางนี้มีแต่ผู้งามๆ
ขอบใจ
<laughs> แม่มาแต่ทางใดนี่
<laughs>
มาแต่เวียงจันทน์
โอ
โอ้ยมาไกลแท้
แม่บุญกฐินเด้
้
โอ
เป็นเป็น้เจ้าภาพ
โดย
โดย
อยู่หั่นเด้
โดย
โอ้สาธุเด้อบุญนำเด้อแม่เด้อ
แม่คุ้นๆเลยแม่ผู้นี้เนาะ
เอามาสองเทื่อสามเทื่อเลยเด้
แม่นบ่
มาก็กุมไปสอน
โอ
เลยกับปา
อ้
โดืย
โอ้ไปสอนแน่มากก็นั่ง
ม
ก็มีแต่ผู้งามๆเนาะจังพอหั้น
กันแน่สองเทื่อ
อืม
ล่ะ
โอ้ใช่ นั่นอะไรนั่นนั่น
เดี๋ยวรอคิวจุดธูปก่อน
ตัวเราอั่นเกิดนำหลังนี่ละอาย <laughs> แม่งามหลายยังสาวให้คือสิงาม
จ้า เจ้าอยู่พื้นสวรรค์บ่
อ่าอยู่แถวเซโนพู้นน่ะแม่
อยู่
โอ้
โดย
เข้ามา
แม่นมาขอพรเสียงจันทน์
ที่กัน
เด้พาอ้ายใจดีมานี่เด้
เออดีดีดี
เออ
<laughs>
ใจดีโชคดีนะเนาะ
โดย
โดย
กันเนาะ
เรามาแต่ฝั่งไทยอ้าย
เออเอาดีดีดี
โดย
ผู้ใดเพิ่นกระเบิงฮักลูกฮักหลานผู้ใดก็เบิดทุกคนอยู่ดีแม่ให้พรเบิดนั่นล่ะ
โดย
แม่น
เอา
อืม
อันนี้ก็มีบุญจึงได้มานำ
โอ้แม่มาจักเทื่อแล้ว
โดย
อาก็มาครั้งแรกในชีวิตเลยแหละ
โอ้ยโอ้ยเนาะบุญฮอดยอดเกี้ยว
ยังว่า โอ้เป็นว่าเขาหนาวก็ทุกปีจึงได้มาเลย
โด
อื
ย
ม <laughs> โดยโดย
อาโชคดี
โดยโดยโดย
โดยแม่
ไปสไลด์
อ่ะไปจุดธูปก่อนพี่น้องเอ้ย
ต่อคิวต่อคิว แม่นแม่เรามาแต่ประเทศนอกบ่
จังว่าแหละ
คุ้นๆเราอยู่เคยเห็นในเฟซ
บ่
วันนี้เขาเจ้าอาจสิมาแต่ต่างประเทศเขาเจ้ามาหาทำบุญ
แม่นมาอาจสิมาแต่ประเทศนอกนะ
มาเฮ็ดกฐิน
แต่ว่าส่วนหลายก็ ส่วนหลายก็มาแต่พุทธเนาะประเทศนอก
อ่า
เจ้าเหมารถมา
เราสิมาขอพรก่อนพี่น้อง
เก็บมันไหมเย้
อ่ะหลังจากขอพรแล้วเป็นใดๆความรู้สึกสาวนวลสาวไล
ดีใจหลาย
ดีใจหลายถือว่าโล่ง
อิ่มบุญ
อิ่มบุญบ่ ถือว่าโล่งแน่หน่อยนึงเนาะเราได้มา
อ่าโล่งแน่เบาใจ
ทำบุญใส่อ้ายเพิ่นได้ซะ
โอ้ยอะไรเนาะ
อ่ะบ่ให้เพิ่นมาอันนี้บ่มัดแขนให้บ่ อ่ะเดี๋ยวมาเสียงของเสียงกลองกันอีกก่อนพี่น้องเนาะเสียงซี
กันละ ไทยลานตอนนี้แม่นสิมีไม่สิถือ หมดมือวันนี้มีเราผู้เดียวนี่ถือ
อืม อ๋ออ่าเจ้าสาวลายบัดนี้เจ้าสิถูกบ่บัดนี้
วาสนามีอะไรได้ถือกันที่หนึ่ง
ต้องลองมันก่อน
อ้ายลองเสียงโซ่เบิ่งบ่เสียงมวยเสียงโซ่เสียงซี <laughs> เสียงโซ่
แม่นว่า
โอ้ยเนาะว่าผิดแล้ว
ดีเลย
เออ เออ
เอาเข้ามาลูก
โดยอ่าๆโดยอ่าเฮาสิดวงดีคือแม่เพิ่นอยู่บ่เด้เนาะ
นั่นแม่ว่าเชียงนะแม่
เอาดวงเอาเลยอธิษฐานสิ
<laughs> เออ
เปียกหมดเลยมา เดี๋ยวมันก่อนครับบ่ได้เสียงแต่โดนนะ เออ คือบ่เอาลงแน่เลย
หึ
บ่เอาลง
นี่บ่สิบ่
เออเอาทั้งนั้นแหละเอาทั้งเลขกัน
เจ้าก็
เออ
แหละลงเออ
โอ้ยอันเพิ่นลงไปนี่เราก็เห็นนำเพิ่นเนาะ
เบิ่ง
เออเอา
อ่ะสั่นสิตกเป็นหยัง
มันสิตกบ่สะนวน
ตกคันตัวใดตัวนั้นแหละเพิ่นก็ต้อง
เออฉันแน่เออคอยๆในนั่นแหละจังน้อยมันกระตุกแหละนี่
อ้อ
ใจเย
ตกเด้อ็
นๆเพิ่นยังเลือกอยู่
โอ้ยข้อยสิตกน้ำมันน้ำเมือง
ชรวดเพิ่นว่า เอียงหลายชรวดอะ
โอ้ยจับเอาซะ
ที่สี่
อืม บ่อยาก
กันที่ชีนี่เด้
บ่อยากดีปานใดเด้เนาะจะให้แม่เพิ่นอ่านเบิ่งนะ
เออ
ตาดีเนาะเราก็เนาะ
กันที่ชีนี่บอนพระเวทเดินดงมุ่งเพราะเขาองคตบอนประสงค์หมายไว้
โอ้ ยังเมื่อยนี่ไปดงพู้น
เพื่อบำเพ็ญเพียรสร้างชีภัยชงพระบวชบวชถือสร้างชิ้นช่อยชอบธรรมชีแจมเจ้าเดินยากเหลืออดทางเขาขดเหยียบผู้พันชันมีลำน้ำตันทางความยากอุ้มอ่อนน้อยลอยน้ำผ่านไป ได้หากได้เดินผ่านโดยดีชัดตูใดบ่มาขวางหนาด้วยเดชกล้าชินธรรมน้ำเชื่อมชีแจมเจ้าไปได้ก็ปลอดภัยแท้แล้วให้จกได้กันที่ชีบูชาวาสนาของ
อืม
ข้อยบ่เอามันหลายโพดเอาไว้ใหม่
เจ้าโบตางคือตัวอย่างพระเวสสันดร ภาคนครเดินทางลำบากแต่ว่าเจ้าทุกข์จำยากเจ้าก็ได้ดีเจ้าไปหาเพียงได้หมด
โอ้โอ้สา
เออดีแหละ
ธุ
เอาถูกความอยากได้ตัวเอง
อืมกลับไปหาเนาะก็โอ้ยอาๆดีๆเอออาสาธุอา
โอ้
โอ้ยแล้วตกเป็นสิบเมื่อกี้นี้ <laughs> อ่ะแล้วร้องอีกบัดนี้
เอาจะชันแห้งๆจังหน่อยมันก็ย่วงออกหมดแหละ
สิได้ลง <laughs> สิได้ลงหมดอีกแล้วนี่
มันบ่ออกก็จับเอาโลด
จับเอาโอ้
เด้นี่ตกอันเดียว้เฮ้ย
โอ กันที่เก้า
กันที่เก้า
กันที่เก่าเอา
ดีเอ้อ อาลองเบิ่งบัดนี้
กันที่เก่านางวันที่เฉาโฉก
โอ้
โอ้
ย
ต้องตำต้องถือนางพอบ่เห็นลูกน้อยช่องอ่อนบุตตาคือกันหาสลีถือท่านไปแล้วกันละย่าแก้วโชกาไหหำทำเผาปู่หัวแก้วบ่จานางควงบ้าเดินควาง
อืม
ถูก
พู้น
แสวงหาบ่เห็นช่องบุตตาอ่อนแห้งกวยกันทมมาหน้าแขนฉลบลงลมเท้านอน
คักเนาะ เป๊ะ
อืมสลบอีก
หมอดมวยข้าวน้อยก็จริงขึ้นเจ้ามันทกคอยผาดผากนี้ไกลขางเจ้าจะว่างเว้นให้ของแพงให้ผู้อื่นมันสินำเหตุให้มาเข้าสู่
อืม
โต
ตัว
ยโตยโตยโตย
โอ้
เจ้าเอาเพียงให้เขาเขาบ่ได้ชงได้ยืนเจ้าเขาก็ดูถูกเจ้าอีก
อ
แม่นถูกแล้ว
ืม
เจ้านั่นเว้าน้อยนึงก็น้ำตาออกโลดใจอ่อนอันนี้นั่น
เอ้า แม่เราคือ
อืม
เออ
รู้
ถ้ามีเพียงแหละเขาอยากได้เพียงให้โลดอันนี้นั่น
อืม อ
บัดแล้วหากน้ำตาตัวเองออกได้แหละส่อ้ใจตัวเอง
ืม โอ เออเสียใจนำหลังบ่
ถูกถูกหลาย
เออเสียใจน้ำหลัง
เอออ้าว
ถูกแล้วเบิ่ง
บ่เสียใจนี่ได้ให้หมู่ไปแล้วหมู่บ่เว้า
ใจอ่อนใจอ่อนมักง่าย
เอาให้เขาแล้วเขาบัดบ่ให้เราคืนเด้แถมยัง
อื ม
แม่น
ดูถูกเราอีกเนาะ
อ่า
มัก
โดย
อันนี้แม่เมื่อแล้วบ่ผู้เชียงนะ
ง่ายคือว่าแหละ
ใช้ทางอ้ายเพิ่นเด
มาให้เขามาเสี่ยงมึงดู
้ อ่าลองเบิ่งลอง ลองเบิ่งทางอ้ายเรา
เศร้าโศกคือน้องบ่ได้เด้
<laughs> สาวโสดแล้วสิได้อั่นพลัดพรากจากกันอีกเนาะ อ่า
โศกบ่ได้ได้
ชาวโชก็ยากกว่าชาวโชมันก็ชาวโชดำเล็กดำน้อยนี่ก็มิด
เลย
บั้นมันเด้ลูก
เอ้า
แม่ขาเดียวออกช้ำ
เดียวเนี่ยเลขหก
เลขหกเอาแล
เลขหก
นี่เด้
ห้ยังคืออ้ายก็ถูกเลขหกเนาะบัด
ว สาวนวลเลขเก้า
เลขหกนี่ชาตายุ่งยากแต่หากพ่อพันได้นี้พ้นโทษกรรมเป็นดังเรื่องพามแก่เดินไพ่ไปชูเขาวงกตยากแค้นแสนชันไปทางเจ้าชีไพ่มหาเวทเพื่อจะขออ่อนน้อยช่องหลาลูกพระองค์ขอเอาได้กันหาชลีลูกพระบาทเมื่อเป็นทาสชวงชัยเมียน้อยแห่งตน
โอ้ย
โอ
การเดินนั่นพามผ่านหลายเหตุมีมากเรื่องพามเฒ่าผ่านไป
ยเนาะ คือถูกแท้เนาะบาดนี้เนาะ คือถูกใจอ้ายแท้บาดนี้
พามไปได้พางตายหลายเถื่อนี้เหตุให้ไปได้ก็เกือบตายโอ้ใจเราเก่งได้
มาหาขอลูกขอเต้าเพิ่นบ่ได้
ไปได้ก็เกือบตาย
ฆ่าคนก็ได้เลยละใจเราปานนั้นได้ใจ
โอ้
โอ
กล้า
ย
เอาอันนี้ละบ่ใจสู้
้ โอ้ใจ
แสดง
เออใจ
สู้
สู้ได้อ้ายแต่อย่าไปคิดใจฆ่าคนเลยย้านได้ตอนนี้เนาะ
สู้ใจอดใจเพียรอันนี้ คันเราไปทางใดกับ
เว้าใจแข็งอะนะเนาะแม่เนาะ
โอ้ยไปอยากเว้านี้ได้ก็
เออ
อ่าคำหมายว่าใจแข็ง
เว้านะเราบ่ได้พังจังดี
อืม
ขนาดที่สิไปน่ะคือไปโลด
ใจเออขนาดใจเราเองได้เราหาเรา
อืม จั่งใดอ้ายถูกอยู่บ่
เราไปจนได้เราอยากได้เพียงเราก็เอาจนได้ตายเราก็บ่ย้าน
ก็เก่งหั้นแหละอ้ายจึงมาคนเดียวได้ <laughs>
บ่ เด้อ
ตายเราก็บ่
โดย
ไป
ย้านเป็นเราก็บ่
ไป
ไปเข้ามา
ย้าน
บ่
ละ
ได้เราสู้
บ่ยกบ่
เข้ามา
โยกว่ะ
เออ
ยกกันแล้วเนาะ
ไปสาวๆเข้ามาไหมล่ะ
อืม
โยกอันนี้บ่
อ่าสาวไลบัดนี้โอ้เจ้าหายโศกเลยเจ้า
กันหายโศกหกเนาะอันนี้ บ่แม่นได้ประกันที่สิบเอ็ดนี่เป็นกัน
เอ้า
แม่นว่าแม่กันหายโศก
อืม
ผ่านอันนี้ความ เอาความดีไปเอาบ่แม่นบ่แม่นบ่ถูกแล้ว
อืม
กันที่สิบเอ็ดนี่ โอและนอน้ำโชคความมีประโยชน์ปางก่อนกี้หายเสียงบ่ยัง
อืม โอ
ได้เมื่อครั้งชนไทยถาดผู้บานไทยเอาสองกุมารพอทำหลานน้อย
้
ช้องชี้ฉอยคันหาชาลีลูกพระบาทเมื่อเป็นทาสช่วงชัยเมียน้อยแห่งตนการเดินนั่นพามผ่านหลายเหตุมีมากเรื่องพามเฒ่าผ่านไป พามไปได้พางตายหลายเถื่อนี้เหตุให้ไปได้ก็เกือบตาย มันแม่นฉันบอกไม่ถึงแล้วว่าน้อย
เอ้า
เป็นจั่งใดบาดนี้กันมันแม่นอยู่บ่
โอ้แล้วเนาะนำโชคความมีประโยชน์ความกดที่หายเสียงบ่
มันคือคล้ายๆกับอันหกของหนึ่งหั่น
อืม
ยั่งได้เมื่อครั้งชนไทยชาติผู้วานไทยเอาสองกุมารพอทำหลานน้อยช้องชี้ฉอยกันหาชาลีลูกพระบาทพ้นจากทาสพามแล้วแต่หลังพาบาทไทยชมชื่นยินดีหอมสองจีอุ่นท่วงหายหอนเป็นที่ยินจะอ่อนแท้ชาตาของฐานรู้ลาบได้หลานน้อยตาวคืนไผหากได้ชมเชื่อโมทนากันมหาราชาไทยหลานตอนนี้แม่นสิมีความหยุ่งของเสียสิขึ้นขอบเจ้าแล้วเป็นดังเรื่องกันนี่บ่ต่างหลังเจ้าเอ้ย
เออ
อ
ดีแหละ
ืมโดย
เขาก็ของตัวเขียเสียหายเขากู้เขายืมไปเขาก็ชงก็ลือยืนเจ้าเจ้าไปค้าไปขายเจ้าก็ได้ทุนได้กำไรเจ้าเฮ็ดได้เหตุการณ์ก็มีผู้ใหญ่ช่วยเจ้าเอา
อืม
พี่พี่ทางนี้แม่
คุย
เอาของเจ้า
เลย
เออโดย
บ่
เอออา
อืมกันที่สิบเอ็ด
ดีแหละ
เลย เออ
ดีบ่แม่
เออดี
เออดีเนาะ
อืม
หากบ่ดีสำคัญที่หนึ่งได้
โอ้แม่นคำก็
อืม
กันที่หนึ่งดีอีหลี
คน คนมีบุญดีจึงได้กันที่หนึ่งเนาะ
เออผู้บุญมีอีหลีได้จังไดเอ้บ่แม่นแม่บ่เอาได้แม่นางอยู่ในนี้
เว้าคือจั่งเว้านี่สาวไลตั้งแต่ข้อยเฮ็ดช่อง YouTube แรกๆเนาะช่วงนั้นข้อยก็ปังข้อยไปเสี่ยงโชคนี่มีแต่ถูกกันที่หนึ่งเดี๋ยวนี้หายากบ่ค่อยถูก
บ่ ยุ่งยากขนาด
เออไปเชียร์ก็สบายได้แต่ชุดกันที่หนึ่ง
ยุ่งยาก โดย
ก็คือเจ้าและผู้สิบสั้นเด้
สวัสดีเว้ย
อ่ะเรียบร้อยเนาะ
ออกคุขึ้นไปเขาเจ้าท่านโตไม่คนรักออกคุกัน
เออ ขู่จะได้ยังห่วงขู่อยู่ <laughs> ขู่แต่อายแล้วยังห่วงขู่เตาอยู่ซะ
แล้วครูเตาอยู่ไส
เออ เด้อเอาน้ำหดหัวกัน อันนี้ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเป็นน้ำในอุนี่ที่เป็นเป็นน้ำเพิ่นสูตร อืม มีบ่เด้ อยู่ดีมีแฮง อ้าวโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเบรกส่ำนี้ก่อนเนาะจั่งใดก็ขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเข้ามาให้กำลังแรงใจสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี อ๋อก็ขอโมขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี